การใช้สารพิษลอบสังหารอดีตเจ้าหน้าที่รัฐของรัสเซียในสหราชอาณาจักร น่าสนใจว่าพาดพิงหน่วยงานข่าวกรองของรัสเซีย ซึ่งเป็นหน่วยงานข่าวกรอง ซึ่งมีชื่อว่า จี อาร์ ยู ด้วยนะฮะ รอยเตอร์รายงานจากเหตุการณ์ที่เซอร์เกย์ สคริปโปนะครับอดีตสายลับชาวรัสเซียนะครับที่จู่ๆก็นอนหมดสติในประเทศอังกฤษในเมืองซึ่งมีชื่อว่าซาลส์เบอรีซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของอังกฤษ จู่ๆสายลับรัสเซียคนนี้ซึ่งอาจจะมาปฏิบัติหน้าที่หรือมาหลบลี้ภายในประเทศอังกฤษ จู่ๆก็ตายที่ม้านั่งซึ่งอยู่ในเมืองซาลส์เบอรีอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษในปี สองพันสิบแปด เดือนมีนาคม แล้วก็ตำรวจอังกฤษเขาก็พยายามที่จะสอบสวนว่าตกลงแล้วเนี่ยที่ตายเนี่ยเพราะอะไร รายงานของอังกฤษเชื่อว่าประธานาธิบดีปูตินเป็นผู้ซึ่งให้ไฟเขียวในการใช้สารทำลายประสาทโนวาช็อกซึ่งทำให้ Double Agent คนนี้นะฮะกลายเป็นผู้ซึ่งต้องเสียชีวิต แล้วก็มีผู้หญิงบริสุทธิ์คนหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้เคียงเสียชีวิตไปด้วยสเกสคริปโปเนี่ยเป็น Double Agent นะครับแล้วก็จู่ๆก็ถูกพบนอนหมดสติอยู่บนม้านั่งสาธารณะกับยูเลียลูกสาวในเมืองซาลส์เบอรีทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบแปด หลังมีการใช้สารทำลายประสาทซึ่งมีชื่อว่าโนวาช็อกบนลูกบิดประตูบ้านของสคริปโปคือเขาเป็น Double Agent คือเขาเป็นสายลับรัสเซียแล้วทรยศรัสเซีย ทรยศ จี อาร์ ยู แล้วก็มารับใช้หน่วยงานข่าวกรองในอังกฤษนะฮะซึ่งสำหรับรัสเซียเขาถือว่าเป็นการทรยศชาติขั้นรุนแรงเพราะฉะนั้นต้องเก็บนะครับแต่เขาไม่ได้ยอมรับว่าเก็บหรอกแต่ว่าเป็นที่ทราบกันว่าเมื่อเมื่อคุณเอามือจับลูกบิดแล้วเจอโนวาช็อกเนี่ยคุณก็ตาย ผมก็เจอโนวาช็อกคือยาพิษที่วิกเตอร์ยูเชนโกโดนอดีตประธานาธิบดีของยูเครน ซึ่งเป็นศัตรูของปูตินก็โดนเหมือนกันนะฮะคราวนี้น่าสนใจว่าหลังจากที่โนวาช็อกเนี่ยทำให้เซอร์เกย์สคริปโปซึ่งเป็น Double Agent คนนี้ซึ่งตายในอังกฤษเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเป็นเวลา สี่ เดือนก็คือยังอยู่ในช่วงปี สองพันสิบแปด ในช่วงเดือนมิถุนายน มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ลูกสามอายุ สี่สิบสี่ ปี ชื่อดอนสเตอร์เจสเนี่ยเสียชีวิตจากการสัมผัสสารพิษหลังเธอและคู่ชีวิตเนี่ยพบขวดน้ำหอมปลอมที่ทางตำรวจอังกฤษเชื่อว่าสายลับรัสเซียใช้ในการลักลอบขนสารพิษโนวาช็อกนี้เข้ามายังสหราชอาณาจักร ครอบครัวของสคริปโปและตำรวจหนึ่งนายที่ไปที่บ้านของสคริปโปก็เจ็บป่วยสาหัสจากสารพิษด้วยนะแต่ว่าแต่หายในภายหลังเพราะไม่ได้สัมผัสโดยตรง ผลการสอบสวนสาธารณะของสหราชอาณาจักรได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะครับตามเวลาท้องถิ่นแอนโทนีฮิวซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาของประธาน ซึ่งมาเป็นประธานคณะสอบสวนเนี่ยเขามั่นใจว่าทีมเจ้าหน้าที่ข่าวกรองทหาร จี อาร์ ยู พยายามฆาตกรรมสคริปโปผู้ชายซึ่งกุมความลับของรัสเซีย แล้วก็ย้ายมาอยู่อังกฤษ แล้วก็มาเป็น agent ให้กับอังกฤษอีกทีหนึ่งในปี สองพันสิบแปด เซอร์เกย์สคริปโปเนี่ยมาอยู่ในอังกฤษ แล้วก็ทรยศรัสเซียเป็นเวลา แปด ปีก่อนโดนเก็บ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ได้นานนะ คุณทรยศ จี อาร์ ยู แล้วคุณมาอยู่กับ เอ็ม ไอ ไฟว์ เอ็ม ไอ ซิก คุณมาอยู่กับบอนด์แล้วเสร็จแล้ว แปด ปีผ่านไปคุณถึงโดนเก็บก็ถือว่าเก่งนะเขาไม่เก็บทันทีก็ถือว่าเก่งนะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในอังกฤษเขาเชื่อว่าเซอร์เกย์ สคริปปัลเนี่ยโดนสั่งเก็บโดยผู้ซึ่งมีอำนาจสูงสุดในรัสเซียที่สั่งผ่านเจ้าหน้าที่มาอีกทีหนึ่งให้ใช้ Novichok นะฮะหลักฐานที่พบว่านี้เป็นการโจมตีโดยที่เป็นหลักฐานซึ่งมีอย่างท่วมท้นนะฮะปฏิเสธไม่ได้แล้ว undeniable คือเขาเจอแม้กระทั่งขวดน้ำหอมซึ่งนำเข้ามาไงผมก็รายงานข่าวนี้ให้ทราบเพราะว่าหมู่นี้อินกับเรื่องนี้นะฮะ